เต็มอิ่มสุดประทับใจ GOT7 กับคอนเสิร์ตใหญ่ที่ราชมังช่วงเวลาพิเศษกับฝันที่เป็นจริง จบลงด้วยความประทับใจสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของ 7 หนุ่มวง GOT7 ที่ครั้งนี้ ได้กลับมาสานฝันที่ประเทศไทย กับสนามราชมงคลาที่รอคอยกันมายาวนานกว่า 5 ปีแน่นอนว่าตลอด 2 วันทำการแสดง 2-3 พฤษภาคม 2025 เต็มไปด้วยความ fulfill และความสุขทั้งของศิลปินและแฟนคลับ ซึ่งหลังจากจบคอนเสิร์ตทั้ง 7 หนุ่มก็ได้มาลงภาพ และข้อความขอบคุณผ่านทางโซเชียลส่วนตัวทั้ง X และ IG GOT7 We made it. It was a special moment for all of us and also a really awesome birthday 05 02. Thank you for making us shine and special. Thank you for all the birthday wishes. Thank you. IGOT7 ที่แปลเป็นไทยว่า GOT7 พวกเราทำได้แล้ว มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับพวกเรา และแน่นอนว่ามันช่างเป็นวันเกิด 02 05 ที่เยี่ยมยอดจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้พวกเราเปล่งประกาย และต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับคำอวยพรวันเกิดของทุกคนขอบคุณนะครับ IGOT7